เสนอต่อไปครับด้านหลังๆเสนอบ้างครับ
เสนอคนเขียนกระดาน
เสนอใครฮะ
คุณสายชนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ยังไม่จบขอขอขอไปเดี๋ยวจะขอแล้ว
เสนอคุณแมวครับ
เสนอคุณแมวแมวชื่อจริงอะไร เอาเขียนชื่อตัวเอง
ชื่อตัวเอง
เขาเสนอคุณขอผู้รับรองห้าท่านมีไหมครับโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาละครับ อ่าขอเสนอท่านเชิญครับเชิญครับ คนเสนอคุณสายชนอยู่ไหมครับในที่นี้
เสนอคุณเกรียงไกรครับ
เดี๋ยวก่อนนะขอขอทีละท่าน
คุณเกรียงไกร
เสนอคุณสายชนอยู่ไหมครับในที่ประชุมแห่งนี้ อยู่นะครับอยู่ไหมอยู่ขอขอรับผู้รับรองครับห้าท่าน โอเคถูกต้องครับคุณสายชนครับ เสนอให้ใครตัวนายกเพราะนายกจะตั้งอยู่แล้วตั้งยี่สิบห้าท่านนะไม่ต้องห่วง
ขอเสนอคุณเกรียงไกรครับ
เสนอคุณเกรียงไกร มีไปแล้วครับมีชื่อหรือยังฮะยังไม่มีคุณเกรียงไกรขอผู้รับรองห้าท่านครับ เอาละครับครบคุณเกรียงไกร
ท่านที่สิบห้าเสนอคุณสุจิภาครับ
ลำดับที่สิบห้าเสนอใครครับ
คุณสุจิภาครับ
สุจิภาขอผู้รับรองครับ เอ่อสุสุจิภา
ขอขอเสนอคุณสมชายถาวรเกษมครับ
เสนอคุณสมชายอยู่ในที่ประชุมกับครับ
อยู่ครับ
เอ่อ
ขอให้เปลี่ยนคุณสมชายนะคะปีหน้าไม่สะดวกค่ะ
เอ่อคุณสุจิภาขอถอนครับ เอ่อคุณธวัชชัยขอถอนตัวเอง เอ่อธวัชชัยขอถอนครับเสนอใครท่านใดท่านมีครับ
คุณสมชายธรรมเกษม
สมชายอ่าอยู่ในที่ประชุมไหมครับ อ่าอยู่ขอผู้รับรองห้าท่านครับมีไหมครับ อ่าครบถูกต้องเอาเอาตกตกลงเอาคุณเบอร์สามเป็นคุณสมชายลงไป เสนอใครครับเสนอใครครับ คุณอะไรนะ สาย อ๋อสายชนขอถอนเบอร์อะไรครับ
นี่สมชายอันนี้
เอ่อครบครบครบแล้วใช่ไหมครับครบสิบห้าท่านมีท่านใดเสนอท่านที่สิบหกต่อไปมีไหมครับ เสนอใครฮะ
ถูกตรงครับเฮียเฮียเสริครับ
คุณประเสริฐ ถูกใช่
พวกนี้เราเก็บเป็นข้อมูลเลย
อ่าคุณประเสริฐนะครับ มีผู้รับรองไหมครับไม่น้อยกว่าห้าท่าน อ่ามีนะคุณประเสริฐนะครับ ได้กี่ท่านครับ สิบหกแต่นี่สิบหกต้องเลือกลงคะแนนครับ เลือกให้เหลือสิบห้าตามข้อบังคับเป๊ะเลย
ใครถอนคนก็จบแล้ว ขอใครถอนหนึ่งคนจบสิบห้าชื่อจบแล้ว
คุณบุญก็ถอนนะฮะ ถ้าเกิดยังไม่ปิดการเสนอก็ยังในฐานะผมเป็นประธานก็ต้องเปิดให้เสนอเรื่อยไปครับจนกว่าจะปิดครับมีใครเสนอท่านใดอีกมีไหมครับ เสนอว่าไงครับ เสนอปิดขอผู้รับรองมีไหมครับ ท่านใดเสนอให้เปิดต่อไม่ยอมให้ปิดเพราะยังตกค้างรายชื่ออยู่ เสนอไม่ยอมให้ปิดเสนอเปิดมีไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มีก็ถือว่าที่ประชุมแห่งนี้ ได้มีการเลือกสรรคณะกรรมการสมทบให้กับท่านนายกไปแล้วสิบห้าท่าน ท่านนายกก็ มีสิทธิ์และมีอำนาจในการแต่งตั้งเพิ่มเติมให้ครบตามข้อบังคับสมาคมสี่สิบท่านนะครับในที่ประชุมแห่งนี้ท่านใดจะเสนออะไรมีไหมครับไม่มีนะไม่มีก็ ในฐานะที่ผมเป็นประธานก็ต้องขอบคุณที่ให้เกียรติผมมานั่งเป็นประธานชั่วคราวในการเลือกตั้งแล้วก็ขอเชิญขอเรียนเชิญท่านนายกขึ้นมาบนเวทีตรงนี้ว่าทำการต่อและคณะกรรมการว่าต่อและท่านอย่าเพิ่งรีบกลับนะครับท่านนายกขึ้นมาแล้วก็ยังไม่จบนะฮะเดี๋ยวไปทานข้าวร่วมกันผมขอปิด การทำหน้าที่ชั่วคราวครับขอบคุณครับ เชิญท่านนายกครับ
ก็สวัสดีครับท่านคณะสมาชิก คณะกรรมการ ท่านบริษัทร้านค้าทั้งหลาย ที่ที่ผมเป็นนายกวันนี้เนี่ยเพราะความ เนื้อในเอ่อเป็นน้ำใจของท่านที่ให้ผมเป็นนายกมากกว่าแต่จริงๆแล้วอ่ะการที่เป็นนายกอ่ะสมาคมแห่งนี้น่ะ มันไม่ใช่ของง่ายเลยนะฮะ กลัวที่คือกลัวคณะกรรมการเท่านั้นเองที่ทุกคนไม่อยากเป็นนายกนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าผมเป็นแล้วอ่ะพวกท่านก็อย่าลืมคำนี้ผมเข้าสมองตลอดเวลา นะฮะ สมาคมเป็นของเราพวกเราทุกคน นะฮะสิ่งเหล่านี้นี่ก็ต้อง ที่พวกท่าน สมาคมนี้จะแข็งแรงไม่แข็งแรงอยู่ที่พวกท่าน นะ จิตใจของผมเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากมายผมก็อยากจะดูว่าสมาชิก และรุ่นใหม่รุ่นเก่าเนี่ยเข้ากันได้เท่านั้นเองนะสิ่งนี้สิ่งสำคัญถ้าตราบใดสมาคมนั้นไม่สามารถที่จะ เดินไปได้ด้วยกันนั่นนะสมาคมนั้นจะไม่แข็งแรง